สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้เราอยู่กับตัว ไมค์ลอย MICRO TECH ครับผม ตัวนี้นะครับผมลูกค้า ส่งมาซ่อมนะครับผม ถ้ามาถึงเราไม่มีของดีมาแน่นอนนะฮะ MICRO TECH นะครับรุ่นนี้นะครับผม เป็นรุ่น นี่ครับ เอ็ม ที เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดี นะครับรุ่นนี้นะครับรุ่นนี้มี Echo นะครับผมมี อี คิว แล้วก็มี Exciter ด้วยนะครับผม ก่อนอื่นที่เราจะไปฟังเสียงกันนะ เรามาซ่อมกันดูดีกว่านะครับผม ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมเสียบไฟเข้าดู ตัวนี้ไฟเข้าปกตินะครับผมแต่ว่าเนี่ยนะฮะ ตัวไมค์นะครับออกแบบมาดีมากครับผมตัวนี้ เป็นของ MICRO TECH อย่างดีเลยนะครับ บางรุ่นนะครับผมก็จะเป็นแค่ เป็น backlight นะครับ ไม่สามารถปรับเปลี่ยนพวกนี้ได้นะครับผมรุ่นนี้สามารถเซตแล้วก็สามารถ sync สแกนตัวไมค์ได้นะครับผม หลากหลายความถี่มากนะครับผม อ่าเดี๋ยว test ให้ดูนะครับผม อันนี้ตัวไมค์เราเปิดแล้วนะฮะสัญญาณมานะครับ เนี่ย ตัวเลเวลมันจะบอก มันไม่มีเสียงนะฮะ เดี๋ยวผม test ให้ดูดูก่อนนะครับ ช่อง XLR นะครับที่พี่เขาใช้อยู่ประจำเนี่ยมัน ใช้ไม่ได้ทั้งคู่เลย วันนี้ก็เลย ส่งมาให้เราซ่อมนั่นเองนะครับผม คือ XLR เนี่ยใช้ไม่ได้นะครับผม XLR ของเรามันไม่มี เรามันสายโมอยู่แล้วครับ เดี๋ยวเราจะใช้ตัวนี้ อ่า XLR ดูนะครับ ขาเนี้ยจะเป็นกราวนะครับผมเหมือนกันเลย ส่วน สัญญาณจะเป็นสองขานี้นะครับสองขานี้ เนี่ยฮะ คือถ้าเราต่อเนี่ย ลั่นเลยครับผม เนี่ย เหมือนมันมีอะไรช็อตนะครับผม แต่ว่าแต่ที่กาวนี่คือเงียบ มีปัญหาอะไรนะครับ นี่แหละคือปัญหาของตัวนี้นะฮะ เลยทำให้ไม่มีเสียงเดี๋ยวมาดูข้างในก่อนนะฮะว่ามันเสียหายมากน้อยขนาดไหน ฝาหลังออกมาแล้วครับ จากที่สังเกตนะครับผมทุกคนสังเกตตรงนี้นะ เนี่ยนะครับ ตรงเนี้ยเห็นไหมเป็นรอยไหม้ ทั้งสองจุดเลย คือ เป็นรอยไหม้มาจากถ้าดูจากลายปริ้นคือมาจากตัวนี่แหละฮะหัว เอ็กซ์ แอล อาร์ ทั้งสอง ข้างเลยนะครับผม อาการแบบนี้สันนิษฐานเกิดจากนะครับไฟย้อนมาจากตัวมิก หรือว่า power amp นะครับก็เป็นได้นะครับผมเนี่ยนะฮะ ไฟย้อนตีกลับมาเนี่ย คือระบบมิกหรือระบบ power amp อาจจะมีปัญหานะอาจจะพังทำให้ไฟรั่ว ออกมาทาง เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับผมที่เชื่อมสัญญาณกันเนี่ย หรือว่าไฟรั่วจากระบบอื่นย้อนเข้ามานะกราวรั่วอย่างเงี้ย มันทำให้ระบบเนี้ยมันมีปัญหาเนี่ยมันไหม้เลยนะครับผม อยากให้ดูใกล้ๆครับ อ่าซูมดูใกล้ๆนะครับผมก็เห็นชัดเจนเลยนะ ว่ามันไหม้หายไปเลยตัวนี้ก็เช่นกัน ไม่ธรรมดาเลยนะครับ แล้วก็มันจะลุกลามมาถึงตัว เห็นทรานซิสเตอร์ตัวนี้ไหมฮะ ไม่เหมือนกันนะ อาจจะมองไม่ชัดนะครับ ผมก็พยายามให้ทุกคนเห็นนะ แต่บางคนก็อาจจะมองไม่เห็นอ่าอ่าอย่างเงี้ยนะครับผม ชัดเจน เหมือนมันเป็นคราบไหม้รอยไหม้ พวกเนี้ย ไม่แน่ใจว่าจะมาถึงตัว op amp หรือเปล่านะ เดี๋ยวผมจะไปแก้ไขดูก่อนเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะเพราะว่าตัวนี้งานเร่งนะครับผม <laughs> เลย อาจจะไม่ได้ยกถอด ให้ละเอียดให้ดูนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวจะวัดให้ดูคร่าวๆก่อนก็ได้นะครับผม โอเคนะครับ จากที่สังเกตนะทุกคนสังเกตนะครับผม คือทรานซิสเตอร์ทุกตัวเนี่ยสังเกตดูเลยว่ามันเป็นเบอร์เดียวกัน เห็นไหมครับ เขียนว่า เจ หก นะ เหมือนกันหมดเลยนะเดี๋ยวจะวัดให้ดูนะครับผมโดยใช้มิเตอร์ อนาล็อกตัวนี้ ยังไม่เห็น เพราะว่าผมซูมให้ดูใกล้เกินไป เดี๋ยวผมจะซูมออกนะ อ่ะมาครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบตัวนั้นเป็นเบอร์เดียวกันหมดเลยอ่าก็เป็นเรื่องง่ายสิครับเวลาเราวัดเนี่ย ตัวนี้เป็นทรานซิสเตอร์ชนิด เอ็น พี เอ็น นะครับที่ผมเช็คดูแล้วนะตัว เจ หก ของเราเนี่ย เอ็น พี เอ็น มันก็จะกินไฟ ไฟบวกนะสำหรับขา B นะก็คือใช้สายดำนะ ทรานซิสเตอร์ชิปพวกนี้นะผมขาขา B อยู่ตรงนี้ ขา C แล้วก็ขา E นะครับผม เป็น pattern เดียวกันหมดนะครับสำหรับทรานซิสเตอร์ชิปพวกนี้ง่าย ต่อการวัดไม่ต้องวัดหาค่าให้ยุ่งยากวัดแค่ตัวเสียก็พอนะครับ ก็อย่างเช่นตัวนี้นะฮะ นี่ลักษณะที่ที่มันดีนะฮะ อ่าขา B เรายึดตรงกลางคือสายดำตรงนี้นะครับแล้วก็ขา C E ขึ้นเท่ากันนะครับเทียบกันแล้วขึ้นเท่ากัน แล้วก็วัดอย่างเงี้ย ไม่ดีด ขึ้นแน่นอนนะครับ วัดแค่แบบนี้ก็รู้ครับถ้าวัดในวงจรนะครับ นี่ขึ้นเท่ากันนะ วิ่งอยู่ประมาณ ยี่ ประมาณสิบห้านะครับผม แล้วก็ ส่วนตัวนี้นะครับตัวที่มันไหม้เนี่ยดูวัดจะวัดให้ดูให้ไหมมันไม่ขึ้น ไม่ขึ้นเลยหรือว่าขึ้นแค่นิดเดียว เนี่ย กระดิกขึ้นนิดเดียว แล้วก็ตรงขา C ตรงเนี้ย ก็นิดเดียวครับผม อ่าตัวนี้เช่นกัน ขึ้นแค่นิดเดียว นิดเดียวจริงๆส่วนตรงนี้วัดอีกทีครับ เพราะโครงสร้างภายในไม่รู้ว่ามันเสียหายหรือเปล่านะถึงมันจะไม่ไหม้นะครับ แต่มันก็อาจจะมี โอกาสที่มันพังได้เพราะว่าเจอไฟสูง ย้อนกลับมานะครับ ไม่เสียครับ อ่าชุดนี้นะครับ ปึ๊บ อ่าตัวนี้ยังดีอยู่อ่าตัวที่ใกล้ C พวกเนี้ย ผมคิดว่ามันน่าจะไป ใช่ครับมันไปจริงๆครับกลับบ้านเก่าแล้วขึ้นแค่ขา C ตรงนี้แต่ขา E ตรงนี้ไม่ขึ้นนะ นี่คือมันขาดโครงสร้างภายในมันเรียบร้อยไปแล้วครับ แล้วก็อีกตัว สองตัวสุดท้ายนะครับ คือขา B อยู่ตรงนี้เราต้องสลับ สายมิเตอร์ นี่เห็นไหม ขึ้นก็ขึ้นไม่เต็ม นะไม่เต็มไม่เต็มอันนี้ไม่เต็ม อันนี้เต็มครับผมอันนี้เต็ม โอเคก็ประมาณนี้นะอ่าเป็นการวัด จุดเสีย คร่าวๆนะครับผม โดยอันดับแรกผมจะไล่เปลี่ยนหนึ่ง สอง สาม สี่ทรานซิสเตอร์ชิปพวกนี้แหละนะฮะเปลี่ยน แล้วก็ จะมาลอง ไล่ test ดูกันต่อนะครับว่ามัน work หรือไม่ work โอเคครับผมตอนนี้ก็คือผมได้เปลี่ยนทรานซิสเตอร์ไปหมดแล้วนะฮะแล้วก็ R ตัวไหนที่ขาดก็เปลี่ยนหมดแล้วครับผม โชคดีที่ตัว op amp ไม่มีปัญหาอะไรนะโอเคเดี๋ยวถึงเวลามา test แล้วแต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวผมวัด ทรานซิสเตอร์ให้ดู ว่ามันเป็นยังไงนะครับผมก่อนหน้าที่มันเป็นแบบนึงแล้วปกติเป็นยังไงนะครับ อ่ามาเริ่มเลยนะครับ แบบเร็วๆเลยวันนี้ ไม่รีรอ ไม่รอนาน ตัวนี้นะครับผมนี่ตัวที่ดีนะเทียบกับตัวที่ดีกับตัวที่เปลี่ยนใหม่นะครับผม ก็เหมือนกันนะครับขึ้นเท่ากันเลยนะครับ เนี่ยพวกนี้นะครับผม เท่ากัน ปึ๊บเทียบกับ E กับ C เป็นปกติต้องเป็นแบบนี้นะครับผม ส่วนในจุดที่มันไหม้นะฮะก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับผม แก้ไขแล้วเรียบร้อยนะครับทีนี้มาลอง test ดูดีกว่าครับว่า ไมค์ตัว MICRO TECH เนี่ยมันเป็นเทพยังไงนะฮะ อ่าด้านหลังนะครับ ground ก็เสียบเข้าเหมือนเดิม แล้วก็ตัวนี้ นี่นะครับ เราก็หนีบเข้า คือมันจะเป็นสัญญาณบวกกับสัญญาณลบใช่ไหมฮะมันก็ต้องมีเสียงออก ทุกตัวนะครับ อ่าเดี๋ยวผมคีบกับตัวด้านล่างก่อน ฮัลโหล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  test test ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล test test ฮัลโหล test เห็นไหมฮะ ตรงนี้ก็ต้องต้องมีเสียงฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล test ฮัลโหล test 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 one two อ่าโอเค เอา ฝั่งนี้เราก็ต้องเปลี่ยนใหม่นะ เอามาอีกตัวมา test ดู ฮัลโหล ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ฮัลโหล test ฮัลโหลทดสอบ ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ อ่าตัวนี้ด้วยนะครับทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าฮัลโหล test test โอเคนะครับผมเรียบร้อยนะ เดี๋ยวไปดูลูกเล่นด้านหน้าของตัวเครื่องนี้ดูดีกว่านะว่าเป็นยังไง อ่าเดี๋ยวผมจะมาเล่นตัว Echo ให้ดูนะผมอันนี้คือ Echo มันมี Echo ในตัวแล้วก็ อี คิว ในตัวด้วยสำหรับรุ่นนี้นะแล้วก็มี Exciter ด้วยนะฮะสำหรับตัว MICRO TECH เอ็ม ที เจ็ดเจ็ด ดี นะครับ อ่าเดี๋ยวลอง Echo นะ อันนี้คือปกติยังไม่มี Echo นะครับเดี๋ยวเปิด Echo มันจะมีสเต็ปหนึ่งสองสาม ฮัลโหล ฮัลโหลเห็นไหมมี Echo ขึ้นมาแล้ว ฮัลโหล ฮัลโหลสองสามสี่ฮัลโหล test ฮัลโหลสองสามสี่อ่าอันนี้ก็จะหนักตามตัวเลขไปเรื่อยๆนะครับผม
เมื่อไหร่คะที
อ่าเดี๋ยวตัวต่อไปจะเป็น อี คิว นะ อี คิว อ่าลองไล่ทีละตัวนะครับผม ฮัลโหลสองสามสี่ห้าฮัลโหล test ฮัลโหล ฮัลโหลสองสามสี่เหมือนแหลมมันจะหายไปนะครับผม ฮัลโหลฮัลโหลออกเป็นโทนเสียง อ่า mid mid bass mid low นะฮะ ฮัลโหลสองสามสี่อันนี้ก็คือกลางๆเลยนะครับผม โทนประมาณ หนึ่ง เค ประมาณนี้นะฮะคือจะมีเสียงแค่เสียงคนนะฮะอันนี้จะช่วยในเรื่องของ ลดหอนนะครับผม และตัวสุดท้ายนะฮะตัว Exciter เดี๋ยวลองฟังดูนะครับผม ฮัลโหลสองสามสี่ฮัลโหล ลงสองสามสี่ห้าฮัลโหล test ลงสองสามสี่ฮัลโหล test test ลงสองสามสี่ฮัลโหลฮัลโหลเห็นไหม คือถ้า Exciter มันจะเป็นออกเสียงแตกๆนะครับผม ให้มันดูเหมือนว่าไมค์เรา เอ่อ ฟังแล้วดูดีนะฮะเสียงดีขึ้นนะฮะดูเป็น professional นะครับผม ส่วนพวกนี้นะครับ ก็เป็นการเซตนะฮะ ของไมค์แต่ละตัวนะครับผมอันนี้ผมจะไม่กล่าวถึงแล้วกัน แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับผม ที่ตัวไมค์ มันสามารถปรับได้ว่า ต้องการ เนี่ย ต้องการ กำลังส่งแบบ low หรือ high นะครับผมก็ช่วย ฟังก์ชันเยอะจริงๆครับผม ช่วยในเรื่องของ ในเรื่องของไอ การใช้งานแบตเตอรี่นะครับผม นะฮะถ้าปรับ low มันก็ใช้ได้นานนะครับผมถ้าปรับ high แรงส่งมันเยอะมันก็กินไฟตาม ที่เราปรับเลยนะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับตัวคลิป นี้นะฮะก็อย่าลืม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม สำหรับตัว MICRO TECH ของเรานะฮะสำหรับงานซ่อม เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ หวังว่า ทุกคน คงชื่นชอบนะครับผม โอเคสวัสดีครับ